สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับนะฮะบรรยากาศบ้านนอกชนบทของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะอันนี้คือหนองเด้ หนองเด้ <laughs> ตอนนี้บาวโบอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะบนถนนที่จะเชื่อมต่อ ไปยังอุบลราชธานีนะเป็นเขตบ้านนอกชนบทของไทยนะฮะบาวโบเองก็ได้เห็นพี่น้องเอ๋ยนี่คืออีหยังน้องพี่น้องเอ๋ยนี่คืออีหยังนะฮะ ขนาดต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้พี่น้องเอ๋ยขนาดชนบทของประเทศไทยเพิ่นยังสร้างสะพานลอยเด้ให้คนย่างให้รถจักรได้ขึ้นพี่น้องเอ๋ยโอ้โห เบิ่งเอาที่ใดพี่น้องขนาดบ้านนอกชนบทของไทยเพิ่นยังสร้างสะพานลอยให้คนข้ามถนนแบบนี้ สะพานรถก็มีเด้โอ้โห นี่มากับไอ้ทองมื้อนี้ไอ้ทองเจ้าเสื้อแล้วบ่วะเนี่ย
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
สุดยอดบ่ไอ้
สุดยอด
สุดยอดบางที่สะพานลอยนะไอ้สะพานลอย
นี่ ขนาดอยู่อ่าศรีสะเกษเด้ทุกคน
ต่างจังหวัดเนี่ย
เขายังเฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้นี่เบิ่งเอานี่ทุกคน แล้วโตนี่เขาเฮ็ดเพื่ออิหยังนี่พี่น้องข้อยก็อยาก้รู้คือกัน
โอ ตกใจนะตกใจนะ
ตกใจ
โอ้โหเนี่ย
โอ้โฮ
หันหน้าโอ้โหมาเนี่ย
พี่น้อง
หันหน้าโอ้โหเนี่ยไอ้
อู
สิถ่ายรูปให้
๊ยมันสุดยอดอีหลี โอ้โฮ
โอ้โห เอาเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งพี่น้อง
เบิ่งเอาเบิ่งเอานี่ ไอ้ตัวนี้นะเขาเฮ็ดเพื่ออิหยังทุกคน
เออ
ผู้ใดรู้บอกแหน่
เจ้าบ่เคยเห็นติ
บ่
เคยเห็นแต่ในเมืองเนาะ
เห็นแต่ในเมือง แต่ว่าตัวนี้มามันเห็นแปลกๆมันเป็นแบบ
เอา
อ่า
โค้งไปเลยสี่เหลี่ยมเลย
สี่เหลี่ยมเฮ็ดโค้งสี่เหลี่ยม
เอาอ้ายเดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ่งก่อนเพิ่นถ้าเพิ่นบ่เชื่อเดี๋ยวสิว่าบ่เชื่อว่าเป็นบ้านนอกเอา
เออ แม่น
พุ่นทุ่งนา เบิ่งมาฟังนี่พี่น้อง
โอ้ทางนั้นก็งัว
ฟังนี่ก็มีงัวมีควายเด้อพี่น้องเอ๋ย เนี่ยถ้าทานบ่ส้มบ่เชื่อพี่น้องบ่าวโบกะพามาเห็นกับตาเด้ ก็ถือว่าตอนนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของเนี่ยฮะอำเภอห้วยทับทันเนาะพี่น้องเนาะ แยกออกมาจากถนนหมายเลขสองสองหกบ่าวโบกะมาเห็นนี่พี่น้องเอ๋ย มีงัวมีควายเด้ ฝั่งนี้ก็เป็น อ่าเป็นเส้นทางที่จะเชื่อมต่อขึ้นไปสะพาน ข้ามแยก ป๊าดแปลกหูแปลกตาบอกเลยว่า นี่ ฟังนี่พี่น้องเอ๋ย แปลกอีหลีเด้ ไอ้ทองเราเห็นไอ้ทองเรายังถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศไว้เลยพี่น้องเอ๋ยบ่เสือนี่ เดี๋ยวบาวโบจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะ นี่ขนาดต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้เนาะไอ้เนาะ น้อยท้องเนาะ ขนาดต่างจังหวัดของประเทศไทยเนาะ มันนอกเด้อเพิ่นยังเฮ็ดสะพานลอยบางทีอ้ายเอ้ย อันนี้คือทางคนย่าง แต่ก็บ่ค่อยมีคนมาใส่เด้พี่น้องเพราะว่าเบิ่งจากบันไดแล้วก็ยัง เอ่อเป็นห้อยแบบ มีขี้ตะไคร่อยู่เดี๋ยวบาวโบจะพาพี่น้องขึ้นไปเนาะแต่กลับมาเบิ่งก่อน อันนี้คือทาง รถมอเตอร์ไซค์เนาะ โอ้นี่คือทางรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไป ไอ้ท่องเพิ่นก็ย่างขึ้นไปบนทางคนยาง โอ้โอ้โห มาฟังนี่ไอ้ท่องมาฟังนี่ โอ้โห มามุมลานลางจ้าให้พี่น้องได้เห็นและก็สัมผัส ถึงสิ่งที่บอกกันเลยว่า ประเทศไทยนี่เจริญอีดีพี่น้องเอ๋ย ฟังนู่นก็ดีฟังนี่ก็งาม ตื่นตาตื่นใจ
งัว
<laughs> ว่าที่
ควาย
คอยว่าที่ท่วงอยู่เมื่อกี้นายคอยว่าที่ท่วงอยู่
ของแท้ได้นี่
ของแท้ได้ไงเอ้ย คอยว่าที่ท่วงได้มั้งหันนะ นี่ไอ้ทองมาพี่มาพี่ โอ้โหโอ้โห ให้ถ่ายจากมุมนี้ไปไอ้ไอ้ยืดจากฝั่งนี้มา ถ่ายให้น้องเนี่ย นี่คือจุดมุมด้านล่างที่บาบูได้มาถ่ายวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะนี่คือทางรถไฟดีเซลเนาะพี่น้องเนาะที่อาจจะแล่นออกมาจากกรุงเทพก็ว่าได้นะไปอุบลนะตอนนี้บาโบอยู่ที่ห้วยทับทันโอ้โหเรียกเห็นสะพานไอ้ท่อง อันนี้ก็จะเป็นสะพานทั้งคนข้ามเนี่ยพี่น้องไอ้สะพานคนข้ามแล้วก็สะพานรถมอเตอร์ไซค์ข้ามแต่สะพานใหญ่ฝั่งนู้นจะเป็นสะพานอ่าของ รถใหญ่สี่ล้อขึ้นไปเนาะพี่น้องมาฝั่งนี้ก็งามเด้งัวควายทุ่งหญ้า ทางนี้ไอ้เปิดนะ ทางนี้อาจจะแล่นไปสุรินทร์เด้
ไปสุรินทร์บ่
ไปสุรินทร์ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างแล้วก็จะขึ้นไปด้านบนให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นจะได้อายให้จะเห็นเราเป็นยังไง
ว่ามันก็สุดยอดแล้ว สุดยอด
สุดยอดบอกความเจริญ
คือว่ามัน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 อีกอ่าอันหนึ่งมันก็ แปลกหูแปลกตาแปลกใหม่เพราะว่าเคยเห็นแต่ในกรุงเทพในกรุงเทพแท้ๆ บางจุดบางหม่องมันก็บ่มีแบบนี้เดะ ต่างกันคนละอย่าง เออ
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอด อันนี้คือ สะพานลอย
ไปเดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบน เอาเดี๋ยวบาโบสิย่างขึ้นไปทั้งเทิงเบิ่งก่อนนะ พูนไอ้ท้อง โอ้โห ยูฮูยูฮูไอ้ <laughs> ไอ้ท้องมันก็สุดยอดจึงเทิงว่าซั่น นี่แหละทุกท่านเอ๋ยนะฮะไผว่าประเทศไทยบ่เจริญนะฮะไผว่าต่างจังหวัดไทยบ่เจริญก็เบิ่งเอาเด้อนี่ ขนาด อยู่บ้านนอกเด้บ้านนอกต่างจังหวัดของไทยเพิ่นยังสร้างสะพานลอยขนาดนี้โอ้ มันคือเป็นตาเงิดเป็นตาเงาะแท้เนาะพี่น้องเอ๋ย โอ้ยบาวโบเองเห็นแล้วก็บอกว่า สุดยอดสุดถึงนะสุดอลังการเลย บ่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ นะเก็บภาพวิดีโอนี้ไว้ให้ทุกท่านที่เขามารับชมเนาะ และก็ให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านบ่าวโบ้ได้เห็นนำว่าประเทศไทยเพิ่นพัฒนาเพื่อประโยชน์ของอ่าผู้คนหรือว่าชาวบ้าน ที่มาใช้บริการ เอ้า นี่ ทางนี้คือทางรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเด้พี่น้อง ฝั่งด้านหน้าของบ่าวโบ้ก็จะเป็นสะพานรถแล่นผ่าน โอ้ เป็นสะพานข้ามทางรถไฟนี่เองพี่น้องเอ๋ย โอ้โห นี่คือประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโบ้เองกับพาพี่น้องแล่นขึ้นมาเบิงจนฮอดทั้งเทิงพี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ สัมผัสกับความเป็นจริงที่บอกเลยว่าบ่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วพี่น้องเอ๋ยฝั่งนั้นจะเป็นสะพานข้ามทางรถไฟเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห พวดยาวสุดสายตา <laughs> มีไฟพร้อมเนี่ย
โอ้เนาะก็เฮ็ดสะพานลอย
อ๋อ เป็นสะพานข้ามทางรถไฟพี่น้องเอ๋ย เพื่อความปลอดภัยของผู้คนที่มาข้ามรถไฟแห่งข้ามทางแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ นี่คือทางรถไฟ ทางรถไฟดีเซล อื้อหือเป็นจังไดอ้าย
โอ้พี่น้อง มันแปลกแปลกแปลกใหม่คือกัน
แปลกบ่
เออ
โอ้โห
อยู่ศรีสะเกษยังเป็นจั่งซี้ข้อยนึกว่ามีแต่อยู่อ่าในกรุงเทพทุกคน
พูนทงหน้าอ้ายบางที
ป๊าดเห็นทุ่งนาพร้อม
ปาดกันเลย
เห็นงัวพร้อมพู้นน่ะ
อันนี้คืออ่าบ้านนอกไทยดีนะ
แม่น
บ่แม่นในเมืองเนี่ย
บ่
ขนาดบ้านนอกไทยเพิ่นยังสร้างขนาดนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นพู้นอ่าควายบักหลายๆหนึ่งควายน่ะ
ควายงัวเนี่ยหลักฐานเด้อพี่น้องถามบ่เชื่อปาดฟังนี่ก็มีอ้ายเอ้ย
เออ สุดยอด
อ้ายมายืนหม้องนี้ข้อยสิถ่ายรูปให้อ้ายถ่ายรูปให้อ้ายท่องกันนะหนึ่งสองสามโอ้โหเนี่ย
โว้
โอ้โห นี่แหละพี่น้องเอ๋ยประเทศไทยเนาะเพิ่นสร้างอีหยังก็แล้วแต่เพิ่นจะเฮ็ดแบบว่าอลังการเลยทีเดียวเนาะอ้ายเนาะบ่เชื่อก็ต้องเชื่อท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวโบกับบ่าวทองเด้นี่คือภาพความเป็นจริงที่เห็นอยู่ตรงหน้าพี่น้องเอ๋ยบ่าวโบกับบ่าวทองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นนะเส้นทางที่พวกเขาได้ไปเส้นทางที่พวกเขาได้ผ่าน
ยอด อา
โอ้โหบอกเลยว่าตระการตาเลยทีเดียว โอ้โหโอ้โหพี่น้องเอ๋ย นี่คือประเทศไทยโอ้โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อได้พี่น้องเอ๋ยนี่มันเป็นความจริงนะฮะพี่น้องนะการพัฒนาของประเทศไทยเพิ่นกระจายออกสู่ต่างจังหวัดนี่คือสะพานนะ สะพานสะพานลอยอะสกายวอล์กสะพานลอยข้ามเนาะข้ามทางรถไฟนะเฮ็ดเพื่อไว้ให้พี่น้องได้เห็นนะบ่าวโบ้เคยเห็นแต่อยู่ในกรุงเทพเมืองใหญ่เมืองที่เพิ่นพัฒนานะมาต่างจังหวัดของประเทศไทยอันนี้คือทุ่งนาเด้บ้านนอกชนบทบ่าวโบ้เองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้ให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องได้สัมผัสว่าเส้นทางที่บ่าวโบ้ได้ไปก็เอามาให้ได้เบิ่งเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามนะสะพานรถข้าม จากถนนหมายเลขสองสองหกเนาะพี่น้องเนาะที่บ่าวโบ้มุ่งหน้าจากสุรินทร์จะไป อุบลราชธานีบ่าวโบ้ก็เลี้ยวเข้ามาถนนเส้นนี้มาพ้อนะสิ่งที่บอกกันเลยว่าแปลกตาสำหรับตัวเอง ก็เลยเก็บภาพไว้ให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องได้สัมผัสนะท่านผู้ชมท่านใดที่มักก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้นำแน่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันมื้อนี้ก็ถือว่าบ่าวโบ้ถ่ายคลิปในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง สดชื่นหน่อยเนาะ
แม่น
เอาละพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ทางที่มาก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญอ้ายฟังนี่สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบ้เองจะขออนุญาตลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยสำบายดีสวัสดีครับ สำบายดีอ้าย
สำบายดีเบิดผู้ทุกคนฝากช่องได้เด้อทุกคน
ช่องเอียงล่ะ
บ่าวทองปากเซกินแซ่บ
โอเคพี่น้องเอ๋ยไปให้กำลังใจบ่าวทองกันเลยเด้อ
บาย
บ๊ายบายฝุ่นหนทางไงเอ๋ย โอ้ย
ได้พูดกันเนี่ยจ้ะ
อืมเดี๋ยวก่อนเหนื่อยเด้อเดี๋ยวก่อนเหนื่อยเด้อ แล้วก็มีทางคนยางน้ำเนี่ยไอ้มาฟังนี่ก่อนได้ มาเบิ่งนี่ก่อนได้ ก่อนสิลาสิจากพี่น้องมาเบิ่งนี่ซะก่อน ราวคางรั่วพี่น้องเอ๋ยเออราวกันตกก็เป็นสแตนเลสอย่างดีเด้พี่น้องเอ๋ย บ่เสือก็ลองเบิ่งบ่เสือก็ลองเบิ่งนี่คือประเทศไทย นี่ถ้าบ่เสือบาวโบได้อีกฝากฟังหนึงนะ ฝากฟังนี่ก็เป็นทางยางขึ้นมานะ ทางคนยางนี่เด้พี่น้อง นี่ทางคนยางเป็นบันไดเด้ นี่ธงไฮธงหน้าโง่ควายถ้าบ่เสือพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเสียหาบาบาวโบตัวบาวโบสร้างภาพ ความเจริญของประเทศไทยนะ ราวการตกอย่างดีสแตนเลสอย่างดีฮู้ สุดยอดอีหลี เป็นอะไรนะเอ้ย